รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
มาถึงผู้แข่งขันคนต่อไปนะครับเป็นถึงนักวิชาการสาธารณสุขครับแต่อยากเป็นนักร้องครับชีวิตก็เป็นอย่างไรมาพบกับคุณเต้ยครับ แนะนำตัวเลยครับผม
ครับสวัสดีครับชื่อเต้ยนะครับจิรัตน์โลกนิมิตนะครับตอนนี้ก็ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลนครนายกนะครับ
นี่มาจากนครนายกนะครับเห็นบอกว่าจริงๆแล้วร้องเพลงประกวดมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับก็ร้องมาตั้งแต่อายุ10 ขวบนะครับโดยมีคุณแม่เนี่ยเป็นคนสอนร้องเพลง
โอ
นะครับแล้วก็ชอบร้องเพลงลูกทุ่งมากเลยครับ
้ แล้วคุณแม่มาไหมครับ
วันนี้คุณแม่มาด้วยนะครับ
คนไหนคุณแม่เอ่ยยกมือหน่อย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวค่อยมาฟังลูกชายร้องอีกทีว่าจะร้องขนาดไหนแล้วมาเป็นนักวิชาการสาธารณสุขได้ยังไง
ก็ตอนแรกนะครับไปเรียนอยู่ที่ราชภัฏนะครับ1 ปีนะครับและทีนี้คุณแม่เนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุนะครับโดนรถชนนะครับ ก็เลยต้องมาดูแลคุณแม่นะครับด้วยระยะทางเนี่ยมันจากบ้านไปมหาลัยเนี่ยมันก็ไกล นี้ก็ขอหยุดเรียนแล้วก็มาดูแลคุณแม่ก่อนจนคุณแม่หายดีนะครับก็ได้ไปทำงานนะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปสมัครงานที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มสวองครักษ์นะครับก็อยู่ในตำแหน่งของผู้ช่วยเทคนิคการแพทย์นะครับตอนนั้นก็ทำอยู่2 ปี นะครับพอคุณแม่แข็งแรงขึ้นทีเนี้ยใจเราก็ชอบทางด้านชุมชนนะครับงานสุขภาพก็เลยไปสอบที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่นนะครับสอบได้แล้วก็สัมภาษณ์ผ่านนะครับแล้วก็ได้ไปเรียน4 ปีนะครับ
แล้วก็จบมาด้วยดี
ครับจบมาด้วยดีก็ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลนครนายกนะครับในแผนกเวชกรรมสังคมนะครับ
เวชกรรมสังคมนี่ก็ต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็ทำงานควบคุมโรคนะครับต่างๆนะครับก็เช่น ไข้เลือดออกนะครับอาหารเป็นพิษแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ก็ไวรัสตัวใหม่นะครับโรต้า
พวกแบบที่เป็นโรคระบาดต่างๆ
โรต้าที่พี่รงเป็นเกือบ
ใช่ครับ
เย้
ตาย
โรต้า ดังเหรอลุงรงเคยเป็นลุงรงเคยเป็น
จะดีใจทำไม
7 วันวันละ20 ครั้งอะ
เป็นกันเยอะไหมครับ
ถามว่าในปีนี้ก็เป็นถือว่าเยอะเลยนะครับ
แล้ววิธีการป้องกันโรต้านี่แหละครับทำยังไง
การป้องกันโรต้านะครับก็ให้รับประทานอาหารที่สะอาดนะครับ อาหารร้อนนะครับกินร้อนช้อนกลางและที่สำคัญคือวิธีการล้างมือที่ถูกต้องถูกวิธีนะครับ
อ้าวล้างมือมีผิดวิธีด้วยเหรอครับล้างธรรมดาไม่ได้เหรอครับ
ถ้าตามหลักของกระทรวงแล้วก็คือ7 ขั้นตอนครับต้องทำ
แล้วโอ้โหใครจะไปจำ7ขั้นตอนไปจำยังไงแล้วเราเวลาเราไปแนะนำเขาจะแนะนำไง
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้เต้ยก็จะมาสอนนะครับเทคนิคนะครับเพื่อนำไปใช้นะครับในการดูแลสุขภาพกันนะครับ
ไหนลองสิ ต้องทำอะไร
ก็ท่าที่1นะครับก็
ทำตาม
ถูมือใช่ครับฝ่ามือถูฝ่ามือนะครับท่าที่2นะครับฝ่ามือถูหลังมือ
ถูไป อ๋อเออเว้ย
นะครับ ท่าที่ 3นะครับ นิ้วถูขวางฝ่ามือนะครับแล้วก็ท่าที่4 นะครับ
นิ้ว เฮ้ยเราไม่เคยล้างนี่นะ
นิ้วมือถูฝ่ามือครับ
อ๋อ
แล้วก็ท่าที่5นะครับถูหัวแม่มือนะครับอันนี้ทั้งสองข้างเลยท่าที่6นะครับก็จะเป็นท่าปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ
อ๋อถูเล็บแหละทำความสะอาดเล็บแหละ
ใช่ครับ และท่าสุดท้ายนะครับท่าที่7ก็คือถูรอบข้อมือครับ
ข้อมือ
อ๋อต้องล้างมาถึงข้อมือเลยแล้วถ้าจำไม่ได้มันมีวิธีจำอะไรง่ายๆกว่านี้ไหม
ใช่ครับ สลับได้แต่คือต้องครบ
เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆนะครับล้างก็พยายามล้างให้สะอาดที่สุดแล้วกันขอบคุณมากอันที่ค่อนข้างดีมาก ถ้างั้นนะครับวันนี้พี่มอบไว้ก่อนเลย 5,000 บาทแต่ต้องเอาชนะดาวของพี่ให้ได้ก่อนนะครับวันนี้อยากเจอใครไม่อยากเจอใครไหมหรือได้ทุกคน
ได้ทุกคนครับ
เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าวันนี้จะได้แข่งกับใครอ้าวขอวงล้อแจ้งเกิดครับ พร้อมแล้วก็หมุนเลยครับ เปลี่ยนไหมครับเจอคุณปอ
ไม่เปลี่ยนครับ
อ้าวไม่เปลี่ยนก็ยัง 5,000 อยู่แต่ต้องเอาชนะคุณปอให้ได้นะครับแล้ววันนี้เราจะร้องเพลงอะไรครับ
เสียงขลุ่ยเรียกนางครับ
โอ้โห
เอาอีกแล้วเพลงโหดมาแล้วเสียงขลุ่ยเรียกนางปอจะเอาเพลงอะไรมาสู้เขาครับ
โหมาแนวนี้ผมต้องเอาที่มันแตกต่างมาเลยครับผม ผมขอจี่หอยแล้วกันครับ เห็นท่าเมื่อกี้นึกถึงหอยเป็นไงไม่รู้ครับผม
นั่นน่ะและจีหอยเลยนะครับ
เหมือนจับหอย ครับผม
เอาละสิ คุณปอเจองานยากอีกแล้ว แต่ระดับปออนบดวงดาวผู้สู้ไม่ถอย ของัดเพลงเร็วสนุกสนุกอย่างเพลงจีหอย มาสู้กับเสียงขลุ่ยเรียกนางจากคุณเต้ย จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาดูกัน
เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฝืนระทม ค่ำคืนฝืนคมใจ